สวัสดีครับ ปืนยิงปลาวังสะพุงนะครับผม ช่างคูหานะครับ หรือช่างต้อมนะครับ วันนี้มีงานโชว์สามตัวนะครับ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ก็สองตัวซ้ายมือเนี่ยนะครับ เป็นยิงหนูนะครับเขาสั่งยิงหนู เมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบ sniper สองตัวนะครับ
เอาทำไมทำดีทำดีดูมือทำดีทำทำ
พันแปดนะครับ พันแปดรวมส่งนะครับ ลูกดอก ลูกดอกสองลูกนะครับ ยางคู่หนึ่งนะครับพันแปดนะครับ ปีนี้พันแปดแล้วนะครับ เหล็กก็ขึ้นนะครับ เหล็กก็ขึ้นแล้วก็งานก็ละเอียดขึ้นนะครับ มีความละเอียดขึ้นมาอีกนะครับ พัฒนาไปเรื่อยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกำคอนะครับ กำคอมีลวดลายนิดนึงนะครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นทั้งลำเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ รอบนี้ได้ไม้มาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมอกเยอะไปหน่อยนะครับทำลวดลายขึ้นมาอีกนิดนึง เพิ่มความสวยงามนะครับ ตัวนี้จบที่ สามพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งเลยนะครับ มารับเองก็ สามพันสองร้อย นะครับ พูดถึงคนอยู่ใกล้ๆก็มารับเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย แถมลูกดอกไปสามดอกนะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับ ตัวนี้ทำไมแพงก็ตัวนี้แพงกับตัวนี้นะครับ โรลเลอร์ลูกปืนนะครับ เร็วแรงลื่นนะครับเขาว่า ตัวนี้เป็นมินินะครับ เมตร เมตรยี่สิบเมตรสามสิบนี่แหละประมาณนี้ รูปทรงก็สวยงามนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ดม